สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ คนที่ไม่เห็นคลิปนี้ รักแรง เกลียดแรงใช่ไหม ใช่หรือเปล่า อืม จริงๆ เป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือก็ได้นะคะ หรืออาจจะเคยผ่านความเป็นความตายมาแล้ว ยังไม่บอกนิสัย รักแรง เกลียดแรง คือเปิดใบเดียวรู้เลย ไม่เปิดต่อได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ สามนาทีใช้ให้คุ้มใช่ป่ะ มาก ต่อให้แบบจะต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรต่อให้แบบว่าเขาเรียกว่าจะสะบักสะบอมขนาดไหนนะคะ ก็พร้อมที่จะสู้สุดใจในทุกเรื่องนะคะ รักแรงเกลียดแรงเป็นผู้ให้มีความเป็นแม่สูงนะคะ เป็นนักต่อสู้ด้วย เป็นคนที่พูดตรงๆเลยนะ ปากกัดจิกมากเลยนะ พูดอะไรนี่แทงทะลุหัวใจนะคะ อืม พูดอะไรปากก็ประกาศสิทธิ์นะคะ พยายามอย่าไปสาปแช่งใครนะคะ เพราะว่าคุณมีจิตที่ค่อนข้างแรงมากเลย เพราะว่าใบแรกนะคะ เราไม่โกหกนะคะ เราไม่มาโฆษณาชวนเชื่อกันนะคะ อันนี้นะคะ <laughs> เราจะไม่ทำให้คุณโกรธนะคะ นะ แค่ไพ่ใบนี้ใบเดียวบอกแล้วไงไม่อยากเปิดต่อเลย แต่จำเป็นต้องเปิดต่อนะ เป็นคนที่พร้อมที่จะให้ความ เขาเรียกว่าจิตใจดี จิตใจดีพร้อมที่จะให้ความสุขสมบูรณ์ ดูแลเอื้อเฟื้อ มีความเป็นแม่ ต่อให้สะบักสะบอมแค่ไหนนะ คุณเป็นคนไม่ทิ้งพวกพ้องด้วยนะ บอกให้ เป็นคนรักใครรักจริง รักเพื่อน รักใครรักจริง รักหมดนะ แต่บางทีดูเหมือนโดดเดี่ยวว้าเหวนะคะ เป็นคนที่แบบมันเหมือนแอบเหงา ขี้เหงาอะนะ บางทีก็มีคนคิดไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อแทงข้างหลังแอบ เขาเรียกว่ายังไง อย่างสมมุติทำงานก็โดนขโมยงาน โดนขโมยโอกาสอะไรแบบเนี้ยนะอ่ะแต่ไม่เป็นไร สร้างเองได้ สร้างเองได้ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนจิตใจดี แต่ปากร้ายมาก ปากตรงมากเลย เป็นคนคิดอะไร อย่างที่บอกแล้วพูดอะไรประกาศสิทธิ์นะคะ เป็นคนคิดไวทำไวทำอะไรเด็ดขาด ฉุนเฉียวเหมือนกัน อารมณ์ร้อนอยู่นะ แต่อย่างที่บอกมีความเป็นแม่สูงนะคะ โอ้โห มีถึงสองใบเลย เป็นทั้ง Queen เป็นทั้ง The Empress นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่ให้ได้เสมอ และเป็นคนที่มีโปรเจกต์ มีไอเดีย create ความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะมาก แล้วเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง หาเงินเก่งด้วยค่ะ ขอบอกเลย คุณรักแรงเกลียด